สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผลไม้เราก็มีหลากหลายเลยนะครับ จะเป็นองุ่นไร้เม็ดนะครับ ข้าวโพดนะครับข้าวโพดเราก็คัดฝักมานะครับ ฝักก็จะเท่ากันทุกฝักเลยนะครับ แล้วก็กุ้ง ปูม้าสุกปูม้าสดนะครับ ก็จะใช้ไซส์ใหญ่นะครับ จะเป็นไซส์นึ่งนะครับ ปูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูสุกหรือปูสดนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นกันบ้างนะครับ สำหรับทางด้านนี้นะครับ ก็มีไข่ปลาเรียวกิวนะครับ ไข่ปูนะครับ หมึกไข่นะครับเจ๊หนึ่งเปิดหมึกไข่ให้หน่อย นี่นะครับ ไข่แน่นๆนะครับ แต่วันนี้ไซส์เล็กนะเจ๊หนึ่งนะ แต่ก็ไข่แน่นทุกตัวนะครับ ไข่แมงดาจานนะครับ กั้งสุก กุ้งสุกนะครับ แล้วก็แซลมอน หอยแครงนะครับ ส่วนพวกผักนะครับ ก็มีมะม่วงนะครับ ไหลบัวนะครับ ข้าวโพดเราก็จะคัดฝักเท่าๆกันเลยนะครับ ให้แม่ค้าเขาคัดมาให้นะครับ นี่สวยๆเลย
สวัสดีค่ะ เริ่มยำกับเมนูแรกเลยนะคะกำลังยำยกร้านนะคะ พิเศษปูม้านะจ๊ะ มาเลยจ้า นี่เป็นยำยกร้านพิเศษปูม้า2ตัวนะคะ
เจ๊หนึ่งบอกนะว่าน้ำยำเราไม่ได้ทำสำเร็จรูปนะ
วันนี้ น้ำยำของเราทำหม้อใช่
กินเมื่อวาน
น้ำยำเราทำหม้อต่อหม้อจ้ะเราไม่ได้ทำสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะเราไม่ได้พาดพิงถึงร้านใครนะเพราะว่ามีลูกค้าคิดว่าเราทำน้ำยำ
สำเร็จ
สำเร็จรูปแล้วก็ตักราดนะจ๊ะเจ๊หนึ่งไม่ได้ทำแบบนั้นนะ
มันมีมันติดด้วยนะ สองตัวเกือบโลได้ไหม
สองตัวประมาณ7ขีดค่ะ ตัวนี้ก็3ขีดกว่าแล้ว
สงสารกันไกลนะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัดยาก นี่แค่ปูนะคะยังไม่ได้ใส่อย่างอื่นเนาะ กุ้งสดค่ะ กุ้งสุกค่ะ หอยแครงจ้าสามารถจดแล้วรอได้เลยนะคะคิวยังไม่นานนะ
แค่ชั่วโมงเดียวเอง
แล้วก็กั้งสุกนะคะ ที่หนึ่งล็อกคลี่ให้นิดนึงครีบคือขากั้งอุ้ยได้ไข่นะคะวันนี้ เป็นกั้งไข่ทั้งหมดเลยนะ นี่ไข่จริง
นี่ต้นของเก็บหลังอยู่นี่
นี่จ้ะกั้งไข่สุกๆโอ้แต่ลูกค้าไม่เอาหมูยอนะคะ กับไข่เยี่ยวม้า อันนี้แต่เรามีพิเศษอยู่แล้วเราก็หักลบกันไป
เราพิเศษปูม้าให้นะเพราะปูม้าไซส์พิเศษ
ใช่ อึ๊บจ้ะอันนี้ใส่ผักทุกอย่าง ข้าวโพดนะจ๊ะไหลบัวค่ะ มะม่วงจ้า แอปเปิ้ลนะคะ อันนี้เราใส่เป็นผลไม้รวมเลยคือรวมให้ทุกอย่างเลยทั้งร้านเลย ว่าไงครับ นี่
เราจะกินหมดไหมเนี่ย
เขามาหลายคน ไม่ได้กินแค่2คน
ถึงที่บอกเจ๊หนึ่ง เจ๊หนึ่งจะไม่เอากระดองให้เขาเอาใส่ไปเถอะมันมีมันอยู่
มันมีมันแต่มันเกะกะ
กลัวมันปิดไม่หมด
ปิดไม่ได้ไม่ใช่ปิดไม่หมดนี่ไงมันล้นเห็นไหม มันล้นก่อน
ต่อด้วย
ใจเย็นๆจ้า ปึ๊บ ไข่แดงเค็มค่ะ เค็มจ้ะ หมึกไข่ หมึกไข่ลูกค้าขอเพิ่มเป็น2ช็อตนะคะก็คือพิเศษหมึกไข่
จดได้เลยจ้า โอ้โหล้นแล้ว
หมึกไข่
ข้าวซอส
ไข่แมงดา ไข่แมงดา ไข่ปลา ไข่ปู นี่ เดี๋ยวมาตบท้ายด้วยแซลมอนนะคะ นี่จ้า นี่เรามาปิดท้ายด้วยแซลมอนกันนะคะกับเมนูยักษ์ๆเลยเมนูแรกของวันนี้เลยนะคะยกร้านพิเศษปูมาพิเศษหมึกไข่นะคะนี่
ต้องบอกว่าอลังมากเลย
จ้า กระปุกคราวที่แล้วอยู่ที่ 1,800 นะคะวันนี้อยู่ที่ 1,900 นะคะ
ดูดิ
1,900 บาท จ้า
ใหญ่มากนะเจ๊หนึ่ง
จ้า
แต่เขาไม่เห็นเอง
จ้า
เดี๋ยวสูงๆหน่อยดูประมาณ ใหญ่มากเลยนะ
เยอะมาก
ของใครไม่รู้
<laughs> จ้ะ กินบ่อยกินประจำกินทุกรอบก็ใหญ่ๆอย่างนี้แหละ <laughs> แน่นอ่ะมันแน่นเพราะปูตัวมันใหญ่ด้วยลูก
ใช่เหรอ เหรอ โหดูดิ
วันนี้ได้กั้งไข่นะที่รัก อะไรก็แบบ perfect
จ้ะปิดเลยจ้ะ
คุณวิทย์ค่ะ เมนูต่อไปจากกับเมนู หมึกไข่ม่อนกุ้งสุกค่ะปลาร้าโพดม่วงนะคะ กุ้งสุกค่ะ
ไปเลย
หมึกไข่จ้า ไข่จุกๆ
บางคนบอกว่ายัดแป้งหรือเปล่า
ไม่ยัดนะคะมากินได้อยากรู้ก็มาลองเลยจ้า
ไม่มีเวลานะ ไม่มีเวลาไปนั่งยัดนะครับ
ว่าแป้งหรือหมึกไข่
ต้องถามคนที่เคยทานแล้วเนาะ
ได้ค่ะ ไม่งั้นเราขายมาได้ไม่ถึงหลายปีขนาดนี้เนาะเราจะ7เข้าปีที่8แล้วนะคะจะ8ปีแล้ว เราเปิดร้านยำ นี่จะเป็นข้าวโพดกับมะม่วงนะคะ
มะม่วง โอ้ย มีคนบอกชอบดูเจ๊หนึ่งแล่แซลมอน
จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ม่อนกุ้งสุกนะคะโพดม่วงจ้าปลาร้าเผ็ดกลาง จะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ต่อไปจากกับเมนูสามไข่กุ้งสดปลาร้าผักรวมจ้า จ้ากุ้งสดเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะรับอะไรดีคะ อยากกินไปหมดเลยใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นผักรวมสามไข่กุ้งสด สามไข่ของเราก็จะมีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะคะถ้าสี่ไข่เราก็จะเพิ่มหมึกไข่มาอีกหนึ่งอย่าง จ้ะ จ้า เริ่มด้วยกุ้งก่อนนะคะแล้วมาตามด้วยไข่แมงดาเลยจ้า ไข่แมงดาจ้า ต่อด้วยไข่ที่สองเลยนะคะไข่ปลาจ้า ต่อด้วยไข่ปูจ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนู3ไข่กุ้งสดนะคะผักรวมจ้าปลาร้าฉ่ำๆเลยนะคะ จ้า ทางด้านนี้เลยค่ะแม่ด้านหลังเลยจ้า จ้า เมนูต่อไปจ้ากับเมนูยำสี่ไข่นะคะ ปลาร้าสี่ไข่นี้ผักรวมนะแต่ปูม้าสุกกับกุ้งสุกหอยแครงนี่เป็นผลไม้รวมโอเค ปลาร้าทั้งคู่นะคะ สี่ไข่ สี่ไข่ผักรวมปลาร้าจุกจุก สี่ไข่นะคะก็หมึกไข่เลยอย่างแรก หมึกไข่ก่อนเลยนะคะ อ๋อได้แล้วใช่ไหมโอเค ไวจัง
ลูกค้าก็โทรมาแจ้ง
<laughs> ไวจังได้รับแล้ว
ถึงได้รับแล้วค่ะ
ผักรวมค่ะผักโพดม่วงไหลบัวนะคะผักรวมเราก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ลักษณะไหน
ใช่เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ลักษณะนี้แหละค่ะ สี่ไข่นะคะไข่หมึกนะคะหมึกไข่ก่อนเลยไข่แรกนะจ๊ะ เดี๋ยวมาตามด้วยไข่แมงดาจ้ะ สวัสดีค่ะโหเป็นหนุ่มแล้วไม่เจอนาน เอามาต่อด้วยไข่ปลาค่ะ ต่อด้วยไข่ปูจ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูสี่ไข่ผักรวมนะคะ เรามาต่อกันด้วยยำ เรามาต่อกันด้วยยำปูม้าสุก กุ้งสุกหอยแครงค่ะปลาร้าผลไม้รวมนะจ๊ะเมนูนี้25จ้ะ
เมื่อก่อนเรามีแต่ปูม้าสดใช่ไหม
ใช่ค่ะพอลูกค้าอยากกินสุกเรา
อยากกิน
ก็ติดมาบ้างวันละ2 โล3 โลค่ะ ส่วนมากเราจะใช้สดมากกว่า สุกค่ะ ต่อด้วยหอยแครงนะคะ มันก็เป็นผลไม้รวม
ผลไม้เราหลากหลายนิดนึงนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะมันจะหลายอย่างแหละมันก็จะช้านิดหนึ่งเพราะเราทำใหม่เลยเราไม่ได้ทำไว้เลยนะคะมันก็จะตามสเต็ปเพราะเจ๊จะทำบางอย่างสดตรงนี้เลย
ไม่หวานคือไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมอ๋อใส่นิดเดียวหวานน้อย
ก็หวานน้อยอะจ้ะ
ไม่หวานเลยไม่ใส่ โอ้ย วันนี้ต้องบอกว่ามีแต่เมนูใหญ่นะเจ๊หนึ่งนะ
น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
ลอกได้นะครับสำหรับจัดส่งออนไลน์นะครับสามารถทักมาได้นะครับที่ไลน์นะครับ
อ่า
0984909578 นะครับแล้วก็
เดือน
Messenger นะครับในเพจนะครับแล้วก็ในเพจมี2เพจใช่ไหมเจ๊หนึ่งเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากกับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ แซ่บตามปาก
BY
BY ไม่ตำยำก็แซ่บค่ะ จ้าเมนูต่อไปจ้า
นี่อยากมาดูชุดเล็กเท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
70 บาทจ้า
70 บาทอยากเห็นกันนะ <laughs>
มีค่ะ
ตะกี้เรามี ตะกี้เท่าไหร่ ยกร้าน
ร้อยยกร้าน1,500 1,900ค่ะวันนี้จริงๆ1,500ค่ะแต่เขาลูกค้าบวกเพิ่มพิเศษปูม้ามั่งหมึกไข่บ้างนะคะก็รวมโดยรวมก็จะอยู่ที่1,900 บาทนะคะกระปุกเมื่อกี้
ไม่ต้องลอกเลียนแบบนะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เราเลือกเอาว่าเราจะกินอะไรบ้างไม่กินอะไรบ้าง
ตาม ใช่ บางคนบอกว่าสั่งยำ เมนูนึงอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยเราก็อย่าไปสั่งเหมือนเขาสิครับใช่ไหมเพราะว่าคนเรางบประมาณต้นทุนไม่เหมือนกันนะเจ๊หนึ่ง
ใช่แล้วก็
เราก็เอาตามต้นทุนเราก็ได้ครับ นี่สีแบบจืดมากเลยเขาไม่กินเผ็ดใช่ไหมเผ็ดน้อย
เรียบร้อย จ้า เผ็ดน้อยค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
จ้า
อันนี้เป็นลาบหมึกไข่
ตามหมึกไข่ ไซส์เล็ก2ตัวนะเจ๊หนึ่งไม้2 ตัว
ใช่จ้ะ เพราะเราทำชุดละ200นะคะขั้นต่ำ เราก็จะให้เป็น2ตัวกลางๆ
เดี๋ยวเรามาปิดกับชุดนี้กันเลยนะครับ
ลาบหมึกไข่นะคะ โกเลโกเลนิดหนึ่งนะ
ฝากอะไรก่อนปิดคลิปหน่อย
ก่อนจะปิดคลิปนี้ก่อนจะจากไปกับเมนูนี้นะคะเจ๊หนึ่งฝากกับการกดไลค์กดแชร์เพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเจ๊แล้วก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก BY ไม่ตำยำก็แซ่บด้วยนะคะแล้วก็ YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากแล้วก็ฝากสำหรับจัดส่งออนไลน์นะคะสามารถทักกันได้ตลอดเลยเจ๊หนึ่งมีจัดส่งทั้งเดือนนะคะแต่เราจะมีคิวเป็นรอบๆของแต่ละอาทิตย์นะจ๊ะ ทักกันเข้ามาได้เลย จัดส่งทั่วประเทศนะคะถึงหน้าบ้านเลยของเราเป็นรถควบคุมความเย็นนะจ๊ะจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า แล้วก็ปูม้า เอาเลยเปล่า เอาเลยหรือเปล่า